นัดมันเดย์ไนท์คืนวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา Premier League 2019 ถึง 2020 มีลงเตะนัดที่ 30 ของฤดูกาลเราจะไปดูผลการแข่งขัน พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ศึกนัดมันเดย์ไนท์มาดูเกมของคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูง เปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์โดยในครึ่งแรกเจ้าบ้านก็ได้ลูกขึ้นนำจากการยิงของฟิลโฟเดนเป็นการผ่านบอลของเบอร์นาร์โดซิลวาในนาทีที่ 22 จากนั้นในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 43 ริยาสมาเรสก็ยิงลูกที่ 2 ให้กับแมนซิตี้เป็นการผ่านบอลของเฟอร์นันโดลุยส์และจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วในนาทีที่ 45+3 ริยาสมาเรสก็มายิงลูกโทษที่จุดโทษให้แมนซิตี้ขึ้นนำที่ 3-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์แมนซิตี้ขึ้นนำเบอร์ลี่อยู่ที่ 3-0 เมื่อกลับลงมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลังเจ้าบ้านก็ยังไม่เพลาเกมบุกนาทีที่ 51 ดาวิดซินวาก็ยิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำที่ 4-0 เป็นการผ่านบอลของเบอร์นาร์โดซินวาและในนาทีที่ 63 ฟิลโฟเดนคนที่ยิงลูกแรกก็ยิงให้กับแมนซิตี้ขึ้นนำที่ 5-0 เป็นการผ่านบอลของกาเบรียล เฆซุสจากนั้นก็ไม่มีทีมไหนทำประตูเพิ่มได้จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปถึง 5-0 จากชัยชนะนัดนี้ของแมนซิตี้ก็ทำให้ต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์ออกไปนะครับแต่ว่าคะแนนก็ห่างอยู่พอสมควรจากผลการแข่งขันของคู่นี้นะครับเราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดทุกทีมก็ลงแข่ง 30 นัดกันไปครบแล้วนะครับอันดับที่ 1 จ่าฝูงก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่มี 83 คะแนนนำโด่งเลยนะครับตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะนัดล่าสุดก็มีเพิ่มเป็น 63 คะแนนตามห่างกันอยู่ถึง 20 คะแนนเลยนะครับอันดับที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้มี 54 คะแนนอันดับที่ 4 เชลซีมี 51 คะแนนอันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 6 วูฟแฮมป์ตันต่างก็มี 46 คะแนนเท่ากันแต่ต่างที่ลูกผลต่างประตูอันดับที่ 7 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 44 คะแนนอันดับที่ 8 ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซมี 42 คะแนนเท่ากันแต่ลูกผลต่างประตูของท็อตแนมจะดีกว่าอันดับที่ 10 อาร์เซนอลมี 40 คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนเบิร์นลีย์ก็ยังอยู่ที่ 11 ของตารางคะแนนตามเดิมอยู่ที่ 39 คะแนนอันดับที่ 12 เอเวอร์ตันมี 38 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 13 อย่างนิวคาสเซิลแต่ลูกผลต่างประตูเอเวอร์ตันยังดีกว่าอันดับที่ 14 เซาท์แฮมป์ตันมี 37 คะแนนอันดับที่ 15 ไบรตันมี 32 คะแนนอันดับที่ 16 วัตฟอร์ดมี 27 คะแนนอันดับที่ 17 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 27 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 18 อย่างบอร์นมัธที่อยู่ในพื้นที่โซนตกชั้นอันดับที่ 19 แอสตันวิลล่ามี 26 คะแนน อันดับที่ 20 นอริชซิตี้มี 21 คะแนน มาถึงอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ยิงไป 19 ประตู อันดับที่ 2 โอบาบายองจากอาร์เซนอล 17 ประตู ส่วนอันดับที่ 3 ร่วมที่ยิงไปคนละ 16 ประตูนั้นมี 3 คนนะครับ กุนอาเกโรจากแมนซิตี้ โมฮัมเหม็ดซาลาจากลิเวอร์พูล แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตัน ปิดท้ายที่อันดับที่ 6 มาคัสแรดฟอร์ดจากแมนยูยิงไป 14 ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์ที่ลงเตะในคืนวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนในนัดถัดไปจะเป็นนัดที่ 31 ของฤดูกาลก็จะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องเป็นนัดกลางสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ 23 นี้กันเลยนะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ